ครับ ก็สวัสดีพี่น้องครับ ก็วันนี้ผมออกมาตามผึ้งครับ ตามจากดอกงิ้วครับ ตามจากดอกงิ้ว ผมไม่ได้ถ่ายดูตอนดูตัวกับดอกงิ้วครับ แต่ว่าตามมาเจอรังแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวบินเข้าบินออกครับ <laughs> ครับ ดูตัวบินเข้าบินออกครับ สังเกตดูครับ บินออกให้ลุ่มเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังกันครับว่าใหญ่ไหม ถึงรังแล้วครับ โอ้ย แก่ครับ โอ้ น้ำมีไหมนะครับ โอ้ เสียดายครับ แก่ครับ จะดูน้ำกันมีน้ำไหม โอ้ น้ำแก่ครับ น้ำฝ่อครับ เดี๋ยวขอดูตัดครับ น้ำไม่มีครับ แล้วผมจะปล่อยมันไว้นะครับนี่ แล้วค่อยมาดูอีกรอบ เผื่อมันจะทำต่อ ครับ ปล่อยมันครับ ให้มันอยู่ไป